สวัสดีครับ พามาเบิ่งหม่องเอาปลาพี่น้อง มาเบิ่งเนี่ย ฝายน้ำล้น โอ้ย ได้กันบักหลายเลยเว้ย พามาดูฝายน้ำล้นนะครับ เนี่ย หม่องฝายน้ำล้นเนี่ย การหาอยู่หากินแบบอีสานนะครับ พูดน่ะ ใส่ระบบมันได้หลายๆ เนี่ยครับ ก็จะลงไปเหยียบทั้งใต้น้ำ มีแต่ปลาเนี่ย โอ้ย หากินง่ายขนาดเลยครับผม เฮ็ดผ้ามาตรงไว้ส่ำนี้แหละครับ เดี๋ยวปลามันโดดขึ้นมาก็ตกค้างลง ได้หลายครับ เนี่ย ทางนี้บ่ปานใด หมานๆ ครับ ขนาดเลยพี่น้อง ว่าพุ่นน่ะ ปลาดิ้นดองแดงดองแดงเต็มเลย แล้วเฮ็ดหยัง ล้างถุงใส่ปลาติน่ะ นี่แหละครับ การหาอยู่หากินของคนฝั่งน้ำ หม่องนี้เป็นฝายกั้นน้ำครับ ฝายน้ำล้น ได้ปลาหลายครับ ผมย่างลงไปเหยียบในน้ำเหมือนกัน มีแต่ปลาครับ เต้นตำขาผมดองแดงดองแดงอยู่ ปลาหลายครับ มีปลาขาวปลาสร้อย มาเด้อพี่น้อง มาเอาไปกิน เดี๋ยวสิลงย่างลงฝั่งพี้กันนะ เอ้ย จ้ะ เดี๋ยวครับ ลงย่างในนี่มีแต่ปลาเลย เต้นตำขาผมอยู่ พุ่น เหยียบลงไป เหยียบถืกกับตัวปลา น้ำใหม่ครับ น้ำใหม่ปลาใหม่ โอ้ หลายคัก หลายคัก นี่ก็บ่น้อยเด้อนี่เด้อ ปลาหลายคักครับผม เหยียบลงไปในน้ำ มีแต่ปลาเต้น นี่ครับ ปลาแกสิเต้นทวนน้ำขึ้นไปเนาะ แต่ละโตงแต่ละโตงโอ้ยหมานครับ เป็นน้ำห้วยนะครับผม น้ำที่จะไหลลงสู่เขื่อนลำปาวนะครับเพื่อนปลาโดด จะพาไปยืนเบิ้งปลาโดด มันโดดทวนน้ำ จุบ พุ่น เฮ้ยปลาตำขาข่อยข่อยเลยอยากงม โอ้ ลงลุยเลยนะครับเนี่ย โอ้ปลากำลังเห็นน้ำไหมครับปลากำลังหาวใส่น้ำไหม มาเด้อมาเด้อมาหาอยู่หากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ ตามปลาแล้วครับบัดนี้ โอ้ยหมานขนาดเลยได้บักอย่างหลายเลย เออ ถ่าคอยน้ำแน่ถ่าคอยน้ำแน่ยับไปใกล้ๆน้ำแน่ เดี๋ยววังปลาเต้นตำเตียนอยู่ข้างล่างว่าซั่น ของเจ้าจักอันเนี่ย แม่นหมดเนี่ย เออหมานคักหมานคัก พี่ตัวนี้ หาปลาครับผม เอาฝนลงเม็ดมาอีกแล้ว คือสิได้ถ่ายวิดีโอได้ซ้ำนี่แล้วเนาะฝนตกลงอีกแล้ว โทรศัพท์ผมสิเปียกแล้ว ถ้าพี่ของไฟดิสดๆอยู่เนี่ย โอ้ นี่แหละครับ พุ่น เพื่อนๆ เพิ่นอยู่เทิงๆ นี่